โจทย์ข้อนี้ต้องแปลนะครับ เพราะว่าใน choice เนี่ยเป็น verb หมดเลย เริ่มจากคำแรกคือ hinder มันจะแปลว่าขัดขวาง ความหมายของมันเนี่ยคล้ายกับคำว่า obstruct เพียงแต่ว่า hinder ออกแนวขัดขวางสิ่งที่เป็นนามธรรมอ่ะ เช่น hinder ความก้าวหน้า หรือไม่ก็ hinder สมาธิของฉันน่ะ แต่ถ้าเกิดเป็น obstruct มันจะหมายถึงกีดขวาง ส่วนใหญ่จะกีดขวางสิ่งที่เป็นรูปธรรมมากกว่า สมมติต้นไม้ล้มเลย แล้วต้นไม้เนี่ยมัน obstruct ทางเข้าอยู่ หรือ obstruct ถนนแบบเนี้ยส่วน abandon มันจะแปลว่าละทิ้ง ทอดทิ้งฮะ abandon ละทิ้ง ทอดทิ้ง คำสุดท้าย accommodate แปลว่ารองอะไร รองมือรองไม้ค่ะ ไม่ใช่ รองอะไร รองรับ accommodate รองรับ เจอบ่อยมาก โจทย์บอกกับเราแบบนี้ครับว่า urban planners urban แปลว่าเกี่ยวกับเมืองครับ are redesigning city spaces space แปลว่าพื้นที่ to อะไรไม่รู้ both pedestrian zone pedestrian แปลว่าคนเดินเท้า คนเดินถนนฮะ ปกติแล้วเป็นคำนามเนาะ แต่ในที่เนี้ยทำหน้าที่เป็น adjective ชั่วคราว ขยายคำว่า zone ฮะ and efficient public transportation efficient แปลว่าอย่างมีประสิทธิภาพฮะ efficient อย่างมีประสิทธิภาพ เขาบอกว่าคนวางผังเมืองได้ออกแบบพื้นที่ในเมืองใหม่ครับ เพื่อที่จะรองรับโซนของคนเดินถนน แล้วก็รองรับการขนส่งสาธารณะที่มีประสิทธิภาพด้วย ดังนั้นต้องตอบเป็น D dog ฮะ accommodate ไหนๆก็เรียนแล้วทวนศัพท์อีกรอบหนึ่ง hinder แปลว่า ขัดขวาง obstruct แปลว่า กีดขวาง คำไหนฮะที่มักจะขัดขวางสิ่งที่เป็นนามธรรม hinder แต่ถ้าเกิดเป็น obstruct จะขัดขวางแบบรูปธรรมกีดขวาง ขวางทางลักษณะนั้น abandon แปลว่า ละทิ้ง abandon ละทิ้ง accommodate รองรับ accommodate รองรับ เก่งมาก